ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลบึงกาฬนะคะ วันนี้เรามาที่ตึก กุดทิงธารานะคะ ของโรงพยาบาลบึงกาฬนะคะ หน่วยรับบริจาคโลหิตและดวงตาและอวัยวะนะคะนี่เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงเห็นเขาบอกว่าที่นี่เตียงพิเศษนะคะ ไม่เหมือนที่อื่นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อ่ะเข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะ เอ๋ดูห้องแบบมันใช่หรือเปล่า ไม่เหมือนห้องบริจาคโลหิตเลยอะเตียงบริจาคโลหิตอยู่ไหนอะไม่เห็นเลยอะ เอ๊ะ อันนี้เตียงอะไร ใช่เตียงนี้หรือเปล่า เอ๊ะในนี้เครื่องอะไร เดี๋ยวต้องหาเจ้าหน้าที่มาอธิบายแล้วล่ะ เอ๊ะตรงไหนอะที่เป็นเตียงบริจาคโลหิต ไอ้เก้าอี้สีดำๆตรงนี้หรือเปล่านะ มีอยู่หลายตัวด้วยสิ ฝั่งนี้มีอยู่3ตัว มีทั้งหมดกี่ตัวนะ1 2 3อ่ะ มี2ฝั่ง ฝั่งนี้อีก3ทั้งหมดมีอยู่6ตัวนะคะ อันนี้ มันใช่ไหมอ่ะ ไม่น่าใช่นะ มันน่าจะเป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้ามากกว่า เดี๋ยวต้องหาเจ้าหน้าที่มาให้ข้อมูลเราแล้วล่ะ เจ้าหน้าที่อยู่ไหนนะ หาแป๊บ เจอเจ้าหน้าที่ละ อันนี้เรามาสอบถามข้อมูลกับคุณดลนะคะ หัวหน้าคลังเลือดโรงพยาบาลบึงกาฬค่ะ ข้อมูลแน่นมาก เป๊ะเวอร์ หน้าตาดี ข้อมูลยังเป๊ะอีก อ่ะ ถามถามถามจ้ะ ถามไม่หยุดเลยทีเดียว เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะ ว่าได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง ก็ได้ข้อมูลมาละ เริ่มเลย ไป
เก้าอี้บริจาคโลหิตของที่บึงกาฬนะคะ ที่กาชาดบึงกาฬของเราเลิศมากนะคะ คิดว่าหลายที่น่าจะไม่เคยเห็นแบบนี้ นี่เปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า นี่ อันนี้ก็คือสามารถแบบเอาที่พักเท้าขึ้นมาได้นะคะ ก็ทำให้แบบผู้บริจาคเนี่ยนั่งในท่าที่สบายมากขึ้นนะคะ ระดับการเอนก็สามารถปรับได้ตามผู้บริจาคเลยนะคะ เป็นการบริจาคที่สบายมากๆนะคะ เลิศมาก ที่นี่มีให้บริการถึง 6 เก้าอี้ด้วยกัน 6 เตียงนะคะ บอกเลยว่ามาพร้อมๆกันเป็นหมู่คณะได้เลยนะคะ นี่สบายมากๆเลย มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องก็แบบเย็นสบายมากๆ ดูแอร์นับแอร์กันก่อนค่ะ 1 2 3 4 ห้องนี้มีแอร์ทั้งหมด 4 ตัวนะคะ มีเตียงสระผมด้วยสำหรับคนที่แบบบริจาคโลหิตเสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นเตียงสำหรับผู้ที่บริจาคเกล็ดเลือดนะคะเมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่มาแล้วก็สามารถมาใช้บริการได้มีเครื่องแยกเกล็ดเลือดให้เลยนะคะ มีหน้าจอนะคะ แสดงในเรื่องของแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแสดงข้อมูลของผู้บริจาคอะค่ะ ช่วยแบบทำให้รู้ว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงบ้าง ในเรื่องความปลอดภัยบอกเลยว่าเยี่ยมมากๆนะคะ อันนี้ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง
1ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง
1 ถึง 2 ชั่วโมงนะคะ บอกเลยว่าถ้ามีโอกาสมาบริจาคเกล็ดเลือดกันค่ะ อันนี้ไม่ต้องรอถึง 3 เดือนนะ สามารถบริจาคได้ ทุกๆเดือนเลยค่ะ แต่ไม่ใช่ว่ามีทุกกาชาดนะ ส่วนใหญ่จะมีในกาชาดที่แบบ ระดับจังหวัดนะคะ ใครที่แบบอยู่แถวบึงกาฬก็สามารถมาบริจาคเกล็ดเลือดกันได้นะ นี่ตรงนี้เลยนอนชิลๆค่ะ เล่นโทรศัพท์ไปด้วยได้ใช่ไหมคะอ่ะ2 ชั่วโมงนะคะ ก็ ต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยที่ต้องการใช้เกล็ดเลือดได้
กำลังถ่ายคลิปอยู่พอดี มีผู้ใจบุญมาบริจาคโลหิตด้วยค่ะ ท่านนี้เดินทางมาไกลจากอเมริกาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องเขานิดนึงกันค่ะ
อันนี้บริจาคกี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกใช่ไหมสุดยอดเลย ของพี่มีโปรเจกต์ด้วย เดี๋ยวรอบหน้ามาสแกน QR code ลงทะเบียนนะคะ พอดีจะร่วมกับทางกาชาดนี่แหละค่ะ เราจะมีของให้ครบ 4 ครั้งนะคะ เดี๋ยวจะมีหมวกกันน็อกจากชานยนต์ให้ <laughs> ชื่อน้องอะไรคะ
น้องจัสมินน้ำฝน
น้องจัสมินใช่ไหมคะ เป็นคนบึงกาฬเลยใช่ไหม
เป็นคนอเมริกาค่ะ
อ๋อทำไมถึงแบบตัดสินใจมาบริจาคคะ
ก็ทำบุญทำทานไปค่ะ
อ๋อดีจังเลย <laughs> ตื่นเต้นไหมครั้งแรก
ไม่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ที่นี่เตียงดีมากเลยค่ะ <laughs> เลิศมากสู้ๆค่ะ ของน้องจัสมินนี่คือจะได้ทั้งหมดกี่ซีซีคะคุณหมอ
ครั้งแรกนี่เอา 350 ซีซีค่ะพับแขนเลยค่ะพับแขนเลย
อย่าเพิ่งลุกนะคะ <laughs> เก่งจังเลยแป๊บเดียวเอง เต็มแล้ว เวียนหัวไหมคะ
ไม่เวียน
ไม่เวียนเลยเหรอ เก่งมากเลย และเก้าอี้นี้แบบนอนสบายไหมคะ
สบายมาก
นอนสบายเนาะปกติบริจาคเลือดอะพวกพี่จะนอนแบบเป็นเก้าอี้เล็กๆอะยาวๆแล้วก็แบบว่าเหมือนหัวเราจะแบบ ลาบลงไปแต่อันนี้คือพอแบบเวลานอนใช่ไหมคะมันเหมือนเรานั่งโซฟาเนาะแล้วก็เหยียดขาได้ด้วยเลิศมากมันนวดไหมคะ
ไม่นวดค่ะ
ไม่นวดใช่ไหม <laughs> เลิศเลิศเหมือนเก้าอี้นวดเลยใครที่สงสัยว่าทำไมบริจาคใส่ถุงแล้วต้องใส่หลอดนะคะก็คือจะมี
หนึ่งคนจะมีหนึ่งถุงแบบนี้นะครับ
หนึ่งถุง
แล้วก็อันนี้เป็นสายก็เล็กกล้องแล้วก็หนึ่งสีสามหลอดแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ไอ้พวกนี้จะไปตรวจการติดเชื้อ
ค่ะ
ทั้งหมดเลยเป็นสำคัญ
อันนี้จะส่งไปที่
ภาคบริการโลหิตขอนแก่น
ซึ่งในประเทศไทยมีกี่ที่คะ
ภาคมีเยอะมากเลย
อืม
มี
12 ภาค
12ภาค
โอ
ค้รับเยอะมากเลย
ค่ะ
เขตความรับผิดชอบแต่ละภาค
ใช่
อืมอืม
ใช่
ของเราในอยู่ในเขตความรับผิด
ค่ะ
อืม
ชอบของภาค
ค่ะ
6
แปลว่าถ้าผลยังไม่ออกเลือดนี้ก็ยังเอาไปนำวิเคราะห์ไม่
ใช่
ยังใช้ไม่
ได้
ยังใช้ไม่ได้ใช้
ได้
อืม
ไม่ได้
แล้วส่งไปทุก
อ่าโดยปกติจะส่งทุก2 วัน
ๆโอ้เหรอคะ
ครับผม
แล้วผลจะออกภายใน
24 ชั่วโมง
โอ้เร็วมาก
ครับ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดของผู้บริจาคจะมีรหัสบาร์โค้ดมีชนิดมีวันเดือนปีหลังจากนั้นเราก็ไปทำการปั่นแยกถุงหนึ่งมันก็จะได้
อืม ค่ะ ค่ะอืม อืมค่ะค่ะ อืม ค่ะ
เป็นอันนี้แบบนี้
มิน่าล่ะใครที่สงสัยว่าทำไมบริจาคใส่ถุงแล้วต้องใส่หลอดนะคะ หลอดเขาส่งไปตรวจนะคะ ที่ศูนย์อะไรนะคะ
ภาคบริการโลหิต
ภาคบริการโลหิตนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะตรวจหาแบบ
โรคติดต่อทางเลือดโรคเพศสัมพันธ์
โรคติดต่อต่างๆนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 วันทราบผลถึงจะนำเลือดที่เราบริจาคไปใช้ได้นะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องมาบริจาคกันเยอะๆ เพราะมันจะได้มีหมุนใช้ตลอดเวลานะคะ